รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแบบพกพานะครับ ยี่ห้อ National นะครับ ตัวนี้โมเดล อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ Made in Japan นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ สภาพสวยนะครับ ใช้ไฟ ดี ซี ได้นะฮะ หกโวลต์ลบในนะครับ ใช้ถ่านทั้งหมด สี่ ก้อนนะฮะ ถ่าน สอง เอ นะครับ รางถ่านสะอาดเอี่ยมนะครับ ใช้งานได้ นี้จะ test โดยการใช้ถ่านนะครับ test โดยการใช้ถ่าน เสาวิทยุสภาพดีนะครับ เครื่องนี้แจ้งตำหนิก็คือ เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม มันไม่มีคลื่นนะครับ ใน เอฟ เอ็ม จะมีเสียงซ่านะครับ ฝั่งนี้จะเป็น volume นะครับ จะมีโหมด เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม volume แล้วก็ตัวนี้เลือก record จากช่องไมค์นะครับ สามารถต่อจากอุปกรณ์ภายนอกนะ ผ่านเข้าช่องไมค์หรือว่าต่อไมค์เข้ามาเพื่ออัดลงเทปได้นะครับ จะเขียนมา record แล้วก็มอนิเตอร์นะฮะ เลื่อนมาทางมอนิเตอร์นี่เพื่อฟังลำโพงข้างนอก อัดจากลำโพงข้างนอกนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันนะฮะ ทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดครับ ใช้งานได้ ตัวนี้เป็นจูนคลื่น
เขาก็จะรู้จักใช้ในเรื่องของพืชเนาะในในการไล่แมลงนะคะ
นะครับวิทยุนะฮะ
ก็ไม่มีดังนั้น
เลื่อนมาด้านนี้จะเป็นเทป เทปกับ power off นี่อยู่ที่เดียวกัน
อาดนะคะ
อันนี้จะเป็นวิทยุนะครับ เอฟ เอ็ม เนี่ยมันจะมีแค่เสียงซ่าอย่างนี้นะครับ มันไม่มีคลื่นนะฮะ ซึ่งหน้าปัดมันถึงหนึ่งร้อยแปดนะครับ แต่ว่ามันไม่มีคลื่น แต่ เอ เอ็ม รับได้ปกติหมดนะครับ เอ เอ็ม รับได้หมด
ส่วนลดทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ เอเอ็มนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบอัดนะครับ
งานนี้ดรจอยจิตภาเรือนทองเป็นแม่งาน
เครื่องนี้เปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยนะครับสามารถ
ขอเรียนเชิญท่านมาร่วมในพิธีงานทำบุญใหญ่
อัดจาก วิทยุลงเทปได้อัดจากช่องไมค์ลงเทปได้
ไหว้ครูบุรพาจารย์โดยพร้อมเพรียงกัน
กด Record ตรงนี้นะครับ
เสริมบารมีเสริมมงคลชีวิต
กด Play บน Record นะครับ
และมาบูชาพระขันมงคลพระขันศักดิ์สิทธิ์พระขันมงคลรุ่นวิจิตรวิจน
เปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยครับ
มีพิธีปลุกเสกพระขันปลุกเสกยา
เครื่องสภาพสวยนะ สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่นะฮะ ตัวหิ้ว
ปลุกเสกทูบหมุนหวยร่ำรวยเงินทอง
สายสะพายก็ยังอยู่นะครับ
มาซื้อมาจองมาบูชา
ลำโพงในตัวนะ ตัวใหญ่นะครับ
และพิธีบูชาขันห้าบูชาขันเก้ารีบโทรสั่งจองขันห้าและขันเก้าได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อ่าตัวนี้แจ้งเป็น อันนี้นะครับ เลื่อนมาตรงเทปแล้วมาลองฟังดูนะครับ
บูชา
ตัวนี้ไม่ได้เขียนว่าสตูดิโอนะฮะ แต่ว่าเสียบหูฟังและเสียงออกสองหูเลยนะครับ
เสกธูปหมุนหวยร่ำรวยเงินทอง
เสียงออกสองหูมันสตูดิโอทุกอย่าง
มาซื้อมาจองมาบูชาและพิธีบูชาขันห้าบูชาขันเก้ารีบโทรสั่งจองขันห้าและขันเก้าได้
เลขเคาน์เตอร์เดินปกตินะครับ อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ นะครับ ส่วนกอเดี๋ยวกอให้ดูอันนี้กอขวานะครับ อันนี้กอซ้ายได้หมดดูเลขเคาน์เตอร์นะครับ เดินปกตินะครับ reset ได้ปกตินะ เดี๋ยว reset เลขเคาน์เตอร์ปุ๊บนะฮะกอขวานะครับ เต็มระบบนะฮะ ยกเว้น อ่า เอฟ เอ็ม ใช้ไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ อันนี้แจ้งตำหนิเรียบร้อยนะ เดี๋ยวลองฟังเสียงเพลงดูนะครับ ใส่ม้วนนี่ให้ใส่ดันเข้าข้างในก่อนนะครับ เล่นแบบเปิดฝาก็ได้นะฮะ อย่างนี้นะครับ เปิดฝาหรือว่าเปิดหรือว่าปิดฝาอย่างนี้ก็ได้นะครับ
ไม่เคยฉันยังไม่อยากลองเห็นใจ จ้องสายตามาไม้ น้องยังเรียนหักมาเป็นดอกอาย
เป็นวินเทจนะครับ Made in Japan นะครับตัวนี้
ใจนั้นก็ไปหา
ตัวหนังสือเป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับ
หักใครตาตอนระว่างเรียนจบรับปริญญาครบจังว่ากันเด้ออาย รักไม่ได้หรอกพี่ ตอนนี้ยังเป็นเด็กนักเรียน อนาคตมีค่าล้ำไม่อยากทำเสียความภาคเพียร ยังอยู่ ไม่ไหวขีดเขียนกลัวจะปวดเสียนเมื่อรักมาครอบงำไม่อยากช้ำตอนอยู่มสอง
ระบบเทปเต็มระบบนะฮะสถานะไฟติดครบหมดนะครับเนี่ยอย่าง กด record สถานะไฟตรงนี้ก็จะติดอย่างนี้นะฮะทุกอย่างเต็มระบบนะระบบเทปยกเว้นวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับไม่มีคลื่นนะรับได้แต่ เอ เอ็ม นะครับ มีช่องรีโมทมีช่องไมค์นะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ